กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ ครูอ้อส่งไฟล์ข้อมูลที่แก้ไขงานให้พระคุณเจ้านะเจ้าค่ะในส่วนของงานเดี๋ยวครูอ้อคอมเมนต์ให้ตรงไฟล์เสียงนี้เลยนะคะในส่วนของตัวแผ่นสุดท้ายที่พระคุณเจ้าพิมพ์ไว้ในส่วนของงานในบทที่2อะค่ะในเรื่องของการยกระดับศักยภาพของพระสังฆาธิการเพื่อรองรับการบริหารองค์กรสงฆ์ที่เข้มแข็งในยุคปัจจุบันกรณีศึกษาในเขตการปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีตรงนี้ให้เอาไว้หน้าแรกนะเจ้าคะแล้วก็ตามต่อด้วยนะคะพระคุณเจ้าอาจจะเปิดไฟล์ตรวจงานครั้งที่2บทที่ 1-2 ที่ครูอ้อส่งให้ประกอบด้วยก็ได้นะเจ้าคะบทที่1คำว่าบทที่1กับบทที่2ตรงนี้ไฟล์ข้อมูลที่พระคุณเจ้าพิมพ์มาจะเป็นของสารบัญนะคะแต่ว่าเวลาส่วนใหญ่นิยมใช้จะเป็นของอังสนานิวนะคะตรงนี้เวลาครูอ้อตรวจครูอ้อจะขออนุญาตใช้เป็นของอังสนานิวเพราะว่าตัวเลขหรือว่าตัวอักษรจะดูเรียบร้อยแล้วก็อ่านง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นสารบัญก็จะอีกมุมนึงที่บอกว่าตัวอักษรเขาจะใหญ่อะค่ะและเขาจะกินพื้นที่ในส่วนของเนื้อกระดาษเวลาเราปริ้นงานไปส่งนะคะตรงนี้ก็แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับพระคุณเจ้านะคะว่าจะสะดวกแบบไหนแต่ครูอ้อจะถนัดไปทางด้านอังสนานิวแล้วก็ดูตัวเลขหรือว่าข้อความ จะสวยเมื่อตรงกับอย่างเช่นคำว่าบทที่1เพราะว่าพระคุณเจ้าจะใช้ตัวเลขเป็นอักษรไทยนะคะตรงนี้ก็ตามงานนะคะตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของพระคุณเจ้าเลยบทที่1คำว่าบทที่1แล้วก็บทนำนะคะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นถ้าเป็นอังสนานิวจะใช้ฟอนต์20นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของบทที่ 1-2 นะคะความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของปัญหาตรงนี้จะใช้อังสนานิวฟอนต์18นะคะสั่งเป็นตัวหนาแล้วก็ระหว่างหัวข้อ 1.1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาให้เคาะเว้นวรรค1เคาะเคาะเว้น1บรรทัดนะคะขึ้นที่ย่อหน้าเป็นปัจจุบันวัดมีมากกว่า 30,000 วัดเนี่ยนะคะแล้วก็ในแต่ละย่อหน้าก็จะเท่ากันหมดส่วนจะมีบางคำที่มีการตกสระอำมีบางคำที่อย่างเช่นคำว่าต่างๆนั้นๆอื่นๆตรงนี้ลักษณะของการทำวิจัยหรือว่าการกระบวนการวิจัยเนี่ยจะนิยมให้เคาะ1เคาะอย่างเช่นต่างๆตามแก้ไขงานนะคะที่ครูอ้อได้เสนอในไฟล์งานที่ส่งไปให้นะคะแล้วก็มาในส่วนของหน้าต่างๆหน้า3อะค่ะก็เช่นกันก็จะมีการเคาะเว้นวรรคนะคะแล้วก็จะมีตัวในส่วนของอักษรแก้ไขตามนั้นเลยแล้วก็ในส่วนของหน้า3ในหน้า3ส่วนใหญ่แล้วก็ในหลายๆหน้านะคะตั้งแต่บทที่1เลยจนถึงไปถึงบทที่2ที่พระคุณเจ้าทำมาจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือในส่วนของระเบียบงานวิจัยหรือว่าในส่วนของการที่ทำงานวิจัยที่จะเขียนเป็นวิทยานิพนธ์หรือว่าสารานิพนธ์ของปริญญาโทนะคะส่วนใหญ่จะไม่นิยมให้ ใช้เป็นเชิงอรรถแต่ว่าจะให้เขียนไว้ในส่วนของบรรณานุกรมแทนนะคะโดยลักษณะของการทำบรรณานุกรมหรือว่าเขียนบรรณานุกรมครูอ้อได้แจ้งไว้นะคะในการตรวจงานครั้งที่1เป็นไกด์ให้แล้วนะคะตรงนี้ก็รบกวนพระคุณเจ้านำเอาข้อมูลที่อยู่ในเชิงอรรถทั้งหมดนะคะไปลงไว้ในบรรณานุกรมลักษณะของการเขียนบรรณานุกรมก็ให้ไล่ตามอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะแล้วก็ถ้ามีในส่วนของงานวิจัยต่างประเทศก็ต่อจากงานวิจัยไทยได้เลยส่วนข้อมูลที่ search มาจากอินเทอร์เน็ตนะหรือว่าเป็นในส่วนของบทความประมาณนี้นะคะพระคุณเจ้าสามารถนำมาต่อได้แต่ว่าจะต้องผ่านจากในส่วนของตัวงานตัวไฟล์งานก่อนนะคะเอามาลงนะเจ้าค่ะแล้วก็หน้าที่4ก็เหมือนกันนะคะก็จะเป็นประมาณนี้หน้า4หน้าที่4เนี่ยจะไม่ได้มีย่อหน้าสุดท้ายแต่ว่าพระคุณเจ้าเขียนไว้ได้เยี่ยมมากเลยในส่วนของการส่งงานครั้งที่1อะค่ะครูอ้อเอามาต่อให้ที่ขึ้นต้นคำว่าดังนั้นผู้วิจัยเห็นว่าพระสังฆาธิการนี่แหละค่ะตรงนี้จะต้องเป็นตัวเชื่อมก็คือเป็นย่อหน้าสุดท้ายของบทที่1ก่อนที่จะขึ้นวัตถุประสงค์นะเจ้าค่ะก็พิมพ์ต่อได้เลยแล้วก็วัตถุประสงค์ก็ตามนี้นะคะในส่วนของขอบเขตการวิจัยขอบเขตการวิจัยในส่วนนี้พอดีว่าครูอ้อดูตามรูปแบบจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นงานวิจัยนะคะที่ครูอ้อนำเอามาเป็นตัวอย่างตรงนี้พระคุณเจ้าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะไม่ต้องเอาตามที่ครูอ้อบอกก็ได้แต่ว่าให้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไว้ประมาณนั้นแล้วก็ส่วนขอบเขตด้านประชากรตัวนี้ครูอ้อที่แบ่งให้ว่าเป็น4กลุ่มนะคะตรงนี้พระคุณเจ้าอาจจะใช้เป็นกลุ่มเป็น5กลุ่มก็ได้เพิ่มในส่วนของพระสงฆ์แล้วก็พระสงฆ์อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีอีก466รูปนะเจ้าค่ะก็ถ้าเพิ่มในส่วนของตรงนี้ด้านบนที่เป็นขอบเขตด้านประชากรที่บอกว่าผู้ให้ข้อมูลหลักในการวิจัยครั้งนี้แบ่งออกเป็น4กลุ่มถ้าพระคุณเจ้าใช้ในส่วนของตัวเลขที่เป็นในส่วนของจำนวนพระสงฆ์ที่เป็นตัวอักษรสีแดงอะค่ะถ้าเพิ่มเข้าตรงนี้พระคุณเจ้าก็ต้องไปแก้ไขจาก4กลุ่มเป็น5กลุ่มนะเจ้าค่ะแต่ว่าถ้าพระคุณเจ้าบอกว่าไม่เอาแค่ตัวที่เป็นไกด์ไลน์จากงานวิจัยที่เขาเคยทำไว้ก็จะต้องลงเป็น4กลุ่มแต่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พระคุณเจ้าอยากจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่ทำงานวิจัยชิ้นนี้นะคะถ้าสมมติว่าต้องการเพิ่มในส่วนของจำนวนพระสงฆ์ที่เป็นฝ่ายงานครั้งที่1ที่พระคุณเจ้าส่งมาก็จะเป็นพระสงฆ์เพิ่มเป็นพระสงฆ์อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีจำนวน466รูปถ้าตรงนี้เพิ่มเข้าพระคุณเจ้าก็เอาตัวอักษรสีแดงออกอะค่ะแล้วก็ลบขีดเส้นใต้ออกแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของแบ่งกลุ่มออกเป็นทั้งหมดจากเปลี่ยนจาก4กลุ่มเป็น5กลุ่มนะเจ้าค่ะขอบเขตด้านเวลาทีนี้ขอบเขตด้านเวลาตรงนี้ครูอ้อแก้ไขให้ตามความคิดเห็นของครูอ้อแต่ว่าพระคุณเจ้าเขียนขีดเส้นใต้ดำมานะคะน่าจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ค่ะพระคุณเจ้าก็จะเป็นพฤษภาคมถึงตุลาคมปี62เนาะถ้าเอาตามนี้ก็ได้นะคะก็ได้เลยนะคะตามความสะดวกตามความเหมาะสมที่พระคุณเจ้าเห็นสมควรได้เลยนะเจ้าค่ะก็ถ้าตรงนี้แก้ไขแล้วนะคะพระคุณเจ้าก็ลบขีดเส้นใต้ออกนะเจ้าค่ะแล้วก็นิยามศัพท์ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่ประมาณนี้ก็ได้หรือพระคุณเจ้าสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมในงานวิจัยนะคะที่ครูอ้อส่งไฟล์งานให้ในชุดที่2ก็ได้นะเจ้าคะแล้วก็นิยามศัพท์เฉพาะตรงนี้เวลาเราขึ้นในแต่ละตัวอย่างเช่นคำว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวทั่วไปตรงนี้นิยมใช้พิมพ์เป็นตัวหนานะเจ้าคะนิยมใช้พิมพ์เป็นตัวหนาใช้ฟอนต์16ธรรมดานะเจ้าคะแล้วก็แต่เป็นหัวข้อนี่จะเป็น18บทที่1บทที่2ตัวใหญ่นี่จะเป็น20แต่ถ้าเป็นหัวข้อในแต่ละบทตัวนี้จะเป็น18ส่วนหัวข้อย่อยอย่างเช่นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวทั่วไปนี่ก็จะเป็น16แต่ว่าสั่งให้เป็นตัวหนานะเจ้าคะแล้วก็การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวพระพุทธศาสนาตรงนี้เวลาทำก็คือพระคุณเจ้ารบกวนให้ย่อหน้าตรงกันทุกๆย่อหน้านะเจ้าคะนะเป็นการตรวจสอบเล็กๆอะค่ะงานวิจัยชิ้นนี้ครั้งที่2นี่พระคุณเจ้าทำได้เยี่ยมมากเลยนะเจ้าคะทำได้เก่งมากๆเลยแต่ว่าจะมีแค่รายละเอียดเล็กๆในเรื่องของย่อหน้าหรือว่าในส่วนของเชิงอรรถอะไรกลุ่มนี้นะคะเจ้าคะส่วนความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของปัญหาพระคุณเจ้าเขียนได้เก่งมากๆเลยนะเจ้าคะมาที่หน้าที่2ในส่วนของกรอบในส่วนของการวิจัยหัวข้อที่พระคุณเจ้าส่งมาอย่างเช่นตัวเดิมตรงนี้ตัดออกนะเจ้าคะไม่ต้องขึ้นคำว่าแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งการวิจัยครั้งนี้ไม่ต้องค่ะเพราะจะซ้ำซ้อนกับย่อหน้าแรกตรงนี้ตัดออกเลยเจ้าค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวเดิม 2.1 จะเป็นความหมายแนวคิด 2.2 ความหมายแนวคิด 2.3 ความหมายประเภท 2.4 งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2.5 กรอบแนวคิดตรงนี้ภาพรวมเลยพระคุณเจ้าคะก็คือให้เปลี่ยนเป็นหัวข้อตามที่ครูอ้อส่งไปให้ก็คือว่าในบทที่2ให้พระคุณเจ้าทำเป็นทั้งหมดอยู่3หัวข้อตรงนี้เป็นแนวทางนะคะเป็นตัวอย่างนะคะลักษณะของการเขียนบทที่2ก็คือว่าที่ครูอ้อแก้ไขจะเป็น 2.1 2.1 แนวคิดและก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องให้เอาความหมายทั้งหมดนะเจ้าคะมาลงในหัวข้อ 2.1.1 อย่างเช่นถ้าเป็นความหมายทฤษฎีเกี่ยวกับประเภทประสิทธิผลของการบริหารองค์กรที่เป็นหัวข้อ 2.1 เดิมที่พระคุณเจ้าบอกไว้นะคะหรือว่าความหมายแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับประสิทธิผลกับการบริหารองค์กรอะไรประมาณนี้ค่ะก็สามารถเอามาลงในหัวข้อ 2.1.1 โดยแยกหัวข้อย่อยออกไปอีกนะเจ้าค่ะเอามาลงในหัวข้อ 2.1.1 ที่เป็นความหมายอะไรที่เป็นความหมายทั้งหมดเกี่ยวกับทั้งเล่มที่พระคุณเจ้ามีให้เอามาลงตรงนี้ทั้งหมดเพียงแค่แยกออกเป็นหัวข้อว่าความหมายอะไรอย่างเช่นความหมายเกี่ยวกับประสิทธิผลก็อีกหัวข้อนึงนะคะแต่ว่าให้อยู่ในหัวข้อ 2.1.1 นะคะแล้วถ้ามีความหมายเกี่ยวกับอะไรอีกมีความหมายเกี่ยวกับแนวคิดวิธีการบริหารกิจการคณะสงฆ์นะคะก็เอามาลงในหัวข้อ 2.1.1 ต่อกันนะคะต่อจากหัวข้อที่พระคุณเจ้ามีหรือว่ามีหัวข้ออื่นเกี่ยวกับความหมายประเภทอำนาจหน้าที่ของพระสังฆาธิการเนี่ยค่ะพระคุณเจ้าถ้าเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความหมายก็ให้พระคุณเจ้าเอาในส่วนของข้อมูลนั้นมาลงในหัวข้อ 2.1.1 ทั้งหมดเลยแต่ให้เรียงลำดับตามความสำคัญเอาความสำคัญที่สุดมากที่สุดขึ้นนำหน้าก่อนแล้วก็ตามจากรองลงมาตามลำดับนะเจ้าค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีหัวข้ออื่นออกมาพระคุณเจ้าสามารถที่จะเพิ่มเข้าได้จากส่วนนี้นะคะอาจจะมีหัวข้อ 2.2 เป็นตัวอื่นก็ได้เพิ่มเข้าถ้ามีข้อมูลเยอะข้อมูลในส่วนของบทที่2นี่นะคะนี่นะเจ้าค่ะ ประมาณนี้ก็คือจะต้อง ดูกับงานไฟล์อื่นๆที่ครูอ้อส่งไปให้ทั้งหมดจะมี8ไฟล์พระคุณเจ้าเข้าไปดูก็ได้ค่ะไปอ่านดูในบทที่2ของแต่ละเล่มถ้าเข้าไปอ่านแล้วจะมีงานวิจัยส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของหัวข้อของพระคุณเจ้าทำพระคุณเจ้าสามารถนำมาลงได้เลยการนำมาลงก็ขึ้นอยู่กับตรงหัวข้อที่ลงไว้นี่แหละค่ะว่าจะเอามาลงตรงไหนอย่างเช่นถ้าไปนำมาลงเฮ้ยอยู่ตรงความหมายนะก็เอาไปใส่ไว้ในหัวข้อใหญ่ของ 2.1.1 นะคะหรือว่าไปอ่านจากงานอื่นแล้วเฮ้ยมันเป็นเกี่ยวกับวิธีการบริหารกิจการสงฆ์นะที่ข้อมูลในเล่มเก่ายังไม่มีคุณเจ้าก็เอานำมาลงเลยไปหยิบมาแล้วก็มาจับใส่ให้มันตรงช่องนี่แหละค่ะวิธีการนะเจ้าค่ะแล้วก็ในส่วนของ 2.2 จะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยส่วนใหญ่หลักการบริหารในส่วนของการทำงานวิจัยหรือว่าทำวิทยานิพนธ์นี่นะคะจะมีขั้นตอนเดียวกันกับสารานิพนธ์เลยส่วนใหญ่เขาจะแบ่งออกเป็นงานวิจัยในประเทศแล้วก็งานวิจัยต่างประเทศขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวข้อเรื่องนั้นๆอย่างเช่นหัวข้อเรื่องของพระคุณเจ้าเนี่ยมีงานวิจัยของต่างประเทศหรือว่ามีคณะสงฆ์หรือมีในส่วนของศาสนสถานใดที่ได้ทำเรื่องนี้ไว้เปล่าถ้ามีในส่วนของการทำไว้เป็นภาษาต่างประเทศก็ให้พระคุณเจ้าไปนำมาลงได้ส่วนใหญ่งานวิจัยที่เกี่ยวข้องในหัวข้อ 2.2.1 แล้วก็ 2.2.2 เนี่ยจะนำเฉพาะตรงบทคัดย่อนะเจ้าคะมาลงเอาแค่เฉพาะบทคัดย่อมาลงนะเจ้าคะส่วนรายละเอียดอื่นๆที่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่ไม่เกี่ยวกับงานวิจัยที่ไม่เกี่ยวกับการทำวิทยานิพนธ์ของสาขาอื่นๆคณะอื่นๆหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยก็เอาไปลงไว้ในหัวข้อแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องถ้าไม่มีหัวข้อตามที่ครูอ้อไว้2ที่ระบุไว้ 2.1.1 ถึง 2.1.3 ก็สามารถที่จะพระคุณเจ้าสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ให้ตรงกับหัวข้อเรื่องที่พระคุณเจ้านำมาลงนะคะประมาณนั้นนะคะถ้าพระคุณเจ้างงก็สามารถทักหรือว่าโทรหาครูอ้อได้ตลอดเวลานะเจ้าค่ะแล้วก็ใน 2.3 เอาในที่นี้ครูอ้อน่าจะลืมลงให้ก็คือเอากรอบแนวความคิดที่ครูอ้อจัดเรียงไว้ให้นะคะเอามาลงต่อได้เลยในหัวข้อ 2.3 นะเจ้าค่ะแล้วก็หลังจากนั้นไปตัวอักษรครูอ้อจะลงไว้ให้เป็นตัวอักษรสีฟ้าทั้งหมดเลยก็ให้พระคุณเจ้านำเอาข้อมูลส่วนนี้แหละค่ะมาจัดเรียงให้ลงตามล็อกเอามาจัดใส่ในหัวข้อในแต่ละส่วนที่ได้ตั้งไว้ในหน้าแรกของบทที่2นะเจ้าค่ะแค่นี้เองเจ้าค่ะง่ายมาก <laughs> แล้วถ้าพระคุณเจ้าทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถส่งมาให้คุณอ้อตรวจให้อีกรอบหนึ่งได้เลยนะเจ้าค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ